อิงฟ้ารู้สึกผูกพันกับเพลงนั้นยังไงบอกไม่ถูก ตอนนี้เพลงนั้นยังก้องอยู่ในหู ยังคาอยู่ในสมองของอิงฟ้าอยู่เลยนะคะ
อาจขวาง รักของเรา
หนูขา เกิดอะไรขึ้นเหรอคะคุณหนูเดินไปเดินมาจนป้าตาลายไปหมดแล้วล่ะค่ะ
ป้านวลรู้ไหมคะ วันนี้ที่อิงฟ้าไปงานกับคุณพ่อ อิงฟ้าเจออะไรตั้งเยอะแยะที่อิงฟ้าไม่เข้าใจ ป้านวลคะ
ค่ะ
แล้ววันนี้อิงฟ้าก็ได้เจอกับคนที่เขารู้จักอิงฟ้าด้วยนะคะ แต่คุณพ่อบอกว่าเขาเป็นพวกนักต้มตุ๋น แล้วที่สำคัญที่สุด
เอ่อคุณคุณหนูขาอะไรคะ เรื่องอะไรคะสำคัญ
อิงฟ้าได้ไปฟังเพลงของภาคเหนือมาด้วยค่ะ อิงฟ้ารู้สึกผูกพันกับเพลงนั้นยังไงบอกไม่ถูก ตอนนี้เพลงนั้นยังก้องอยู่ในหู ยังคาอยู่ในสมองของอิงฟ้าอยู่เลยนะคะ ป้านวลคะ อิงฟ้าอยากจะกลับไปคุยกับคนที่เขาเล่นดนตรีเพลงนั้น เขาอาจจะรู้จักอิงฟ้าก็ได้นะคะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวคุณหนูขาคุณหนู คุณหนูอย่าไปค่ะคุณหนูเออเชื่อป้านะคะคุณหนูอย่าไปสนใจอย่าไปยุ่งกับเขาเลยนะคะถ้าเรื่องนี้รู้ถึงคุณชายเนี่ยถ้าคุณ
ทำอะไรอยู่ลูก
คุณพ่อจะไปไหนล่ะคะ
พ่อจะไปงานของกรรมการสมาคม เอ๊ะ พ่อบอกลูกแล้วไม่ใช่เหรอ ดูแลลูกฉันให้ดีนะนวล
เออ ค่ะ คุณหนูคะไปทานข้าวเถอะค่ะป้าจัดโต๊ะเรียบร้อยแล้วนะคะไปค่ะคุณหนูเอ่อเชื่อป้านะคะไปทานข้าวดีกว่าค่ะเอ่อเดี๋ยวผิดเวลาแล้วปวดท้องนะคะคุณหนูทานข้าวกันดีกว่าค่ะมามาเดี๋ยวป้าตักข้าวให้ มาค่ะคุณหนูอ่ะคุณหนูขาคุณหนูเดี๋ยวคุณหนูกลับมาก่อนคุณหนูจะไปไหนคุณหนูกลับมาก่อนคุณหนูขา
เธอจำได้ไหม ตอนที่พ่อฉันเสีย ฉันร้องไห้ไม่หยุดเลย แต่พอตอนที่เธอบอกว่า เธอจะดูแลฉันแทนพ่อ ฉันก็หยุดร้องไห้ทุกครั้ง ฉันมั่นใจนะว่าเธอจะต้องรักษาสัญญา เธอตอบฉันได้ไหมว่า เธอจะไม่กลับมาที่นี่อีก
ฉันมองที่ขอบฟ้า รอเวลาที่เธอจะมาแม้จะได้เจอ แค่เพียงแสงรำไรแค่เพียงไกลๆแม้ว่าจะต้อง ดับแสงของตัวเอง แลกได้ทุกๆอย่าง